ข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะของพวกท่านนะครับเดี๋ยวหลังจากพอพร้อมแล้วเนี่ยผมจะเรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านเป็นรองผู้ช่วยการดานบกแล้วก็เป็นประธานคณะก็ขเข้ามาไม่ไม่มีการประชุมเป็นวาระอะไรนะครับพอท่านท่านก็จะพูดคุยกับพวกเราก่อนแล้วก็จะให้ใครที่สะดวกก็ไล่เชิญได้ก่อนเลยนะครับตามลําดับแล้วก็ ก่อนที่จะพูดเนี่ยขอแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สถานประกอบการของท่านนิดหนึ่งนะครับพวาเราจะได้ได้พอรับทราบร่วมกันนะครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับขอขอเวลานั่งพักภาพหรือเก็บข้อมูลในช่วงที่ท่านประธานพู ชัดเจนในการพูดผมขออนุญาตถอดหน้ากากนะครับก็เรียนท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับท่านท่านกรุณาซาเวลามาพบปะเพื่อให้ข้อมูลนะครับให้ข้อเทือนนะในการเตรียมการในเรื่องมาตรการผ่อนคลายที่มีจะที่มีในระยะต่อไปนะครับผมพลเอกนะนัทพลนาานิช์นะครับอรองผู้ช่วรขานบกในฐานะประธานคณะงานมาตรการผ่อนคลาย นะครับซึ่งจะรวบรวมแล้วก็พิจา,ารณามาตรการผ่อนคลายในแต่ละกิจาการเพื่อนําเสนอสอบคอใหญ่นะครับในการพิจารณาให้ความเห็นชอบผมขอเรียนว่านะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับท่านนายกรัฐมนตรีท่านให้เลียวบยกับคณะทํางานผ่อนคลายว่าขอให้คํานึงถึงความเดือดร้อนนะครับขอของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับและที่ท่านห่วงใหญ่ก็คือในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มาตรการเยียวยานะครับเราได้เยียวยามา3เดือนนะครับเมษายนพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นในห่วงกรกฎาเนี่ยจะเป็นห่วงที่จะพยายามผ่อนคลายให้ทุกสาขาอาชีพนะครับได้ประกอบอาชีพของตนนะครับได้นะครับตามความเหมาะสมทั้งนี้จะต้องคํานึงถึงการปลอดภัยนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับในรอบที่2เพราะถ้าหากมีการระบาดในรอบที่2แล้วเนี่ยมันคง ยากในการแก้ไขนะครับจะไม่เหมือนครั้งแรกนะครับครั้งที่2นี้จะยากกว่าครั้งแรกนะครับตรงนี้ท่านนายงนตีท่านก็ห่วงใหญ่คือห่วงใหญ่ทั้งในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็ห่วงใหญ่ว่าถ้าเกิดการแพร่ระบาดในรอบ2แล้วนยเราจะแก้ปัญหายอย่างไรนะครับซึ่งขออนุญาตเรียนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลักการของทัางานผ่อนคลายเนี่ยเรามีหลักอยู่2ข้อใหญ่ๆนะครับข้อที่1ก็คือเราชั่งน้ําหนักนะครับแต่ละกิจการเนี่ย จากความจําเป็นนะครับความเสี่ยงแล้วก็ผลกระทบเศรษฐกิจและสังคมนะครับคือเรามองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชั่งน้ําหนักนะครับอะไรมีความจําเป็นมากความเสี่ยงมากหรือว่าผลกระทบมากน้อยอะไรต่างๆนะครับเราเปรียบเทียบกันนะครับในส่วนที่2ก็คือเป็นการเตรียมทยอยความพร้อมนะครับของส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของประชาชนผู้ใช้บริการ นะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานภาครัฐเองที่กํากับกิจการนั้นๆนะครับเนี่ยซื้อสองส่วนใหญ่ๆนะครับที่คณะทํางานผ่อนคลายได้พิจารณาเป็นหลักนะครับสำหรับทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าความสําเร็จในห่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีท่านย้าอยู่เสมอว่าความสําเร็จในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ เราโชคดีนะครับที่ประเทศไทยนะครับคนไทยทุกส่วนใหญ่นะครับเกือบทั้งสิ้นนะครับให้ความร่วมมือกับกระบวนการในการแก้ปัญหาโควิด19ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับและในส่วนของคณะทำงานผ่อนคลายเนี่ยผมเรียนทุกท่านได้เลยนะครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความสําเร็จอย่างหนึ่งในการผ่อนคลายนะครับมาตรการต่างๆเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการ จริงๆแล้วสบคเนี่ยไม่สามารถที่จะเมื่อผ่อนคลายไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะไปกํากับดูแลได้ในทุกเรื่องนะครับจริง,รงๆแล้วปรากฏว่าสถานประกอบการเองนั่นแหละครับที่เป็นคนช่วยนะครับในการที่ทําให้มาตรการผ่อนคลายเนี่ยสำลิดผลนะครับผมยกตัวอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าที่ท่านเห็นนะครับเมื่อก่อนโควิดเนี่ยท่านเห็นห้างสินค้าแบบหนึ่งแต่หลังจากมีโควิดแล้วหลังจากเราผ่อนคลายแล้วท่านเห็น ห้างสรรพสินค้าอีกรูปแบบหนึ่งอันนั้นคือผู้ประกอบการเป็นคนที่ทําทั้งสิ้นนะครับทำตามมาตรการผ่อนคลายที่สบคกําหนดเพราะฉะนั้นความสําเร็จนะครับของมาตรการผ่อนคลายเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องผู้ประกอบการทั้งสิ้นนะครับอันนี้ผมก็ขอเรียนไ้เบื้องต้นนะครับสุดท้ายนะครับในวันนี้คงเป็นการรับทราบนะครับเป็นการมาเชิญทุกท่านมาเพื่อรับทราบ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะว่าในการที่จะผ่อนคลายให้กับสถานประกอบการนะครับสถานบันเทิงนะครับสถานบริการนะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรมีข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในบรรยากาศของการป้องกันโควิดแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของการผ่อนคลายมาตามลําดับตั้งแต่กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4 ซึ่งต่อไปจะเป็นกลุ่มที่5เนี่ยผมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยเข้าใจนะครับแล้วก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับภาครัฐให้ให้ความร่วมมือสอบคในการที่จะดําเนินการตามมาตรการผ่อนคลายที่สบคจะกาหนดต่อไปแต่ผมเรียนได้เลยนะครับว่าในมาตรการผ่อนคลายในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสบคไม่ได้คิดเองทั้งสิ้นเลยนะครับสบคจะมีบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็คือเชิญผู้ประกอบการมาแล้วผู้ประกอบกผู้ประกอบการก็เสนอแนะว่า ถ้าจะให้ปลอดภัยจากโควิดเนี่ยแต่ละกิจการเนี่ยควรทําอย่างไรแล้วเราก็มีการพูดคุยถกถ,กถกแถลงในรายละเอียดเสร็จแล้วจึงได้ข้อยุตินะครับเป็นข้อสรุปแล้วก็ออกเป็นข้อกําหนดไปนะครับเพราะฉะนั้นในห่วงเวลาที่ผ่านมานะครับข้อกําหนดทั้งสิ้นนะครับมาจากความเห็นร่วมกันของสวคกับผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ในกิจการของสถานบันเทิงสถานประกอบการาต่างๆนะครับผับบาร์ที่จะมาให้ข้อเสนอ เสนอแนะกับสวคในการที่จะกําหนดมาตรการต่อไปนะครับขอขอบคุณครับญาติตามที่ท่านประธานพูดนะครับจะขอให้ท่านได้ให้ข้อเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นกับเรียนท่านประธานนะครับรงมหาแสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็มาให้ข้อมูลว่าความลำบากของพวกเราเจอมาเนี่ยที่บายมามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งในเรื่องของสถานบันเทิงต่างๆนะครับแล้วก็ธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าเราทำไมให้ความร่วมมือแล้วก็เข้มงวดกับเรื่องนี้นะครับหลังจากก่อนเฟสสี่นี้สิ่งเราสิ่งหนึ่งที่พวกเราอยากจะเพราะทุกคนดื่มไม่เกินสี่ทุ่มก็กลับบ้านได้นะครับซึ่งตอนนั้นไม่ไม่ไม่ใครไม่มีใครมามามาเรียกให้ผมมาเสนอนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเคอร์ฟิวมันครอบหัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนไม่สามารถดื่มดึกได้ ก็ต้องกลับบ้านนะครับเ,เรื่องของเ,ออเป็นตลาดคนไทยเองบางคนบาง,บางธุรกิจเป็นตลาดนักท่องเที่ยวบวกคนไทยข้อสารคือนักท่องเที่ยวและคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะให้แยกแยะว่าบางธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างพ,พวกพวกคลับเนี่ยมันคือธุรกิจที่ต่างคนต่างประเภทเรื่องร้านอาหารเรื่องผับที่แต่ละคนมารู้รจักกันอยู่แล้วมานั่งทานข้าวมานั่งดื่มแล้วก็มานั่งฟังเพลง ของอสาธารณสุขผมเชื่อว่า<ม>ทุกคนดาเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดอุณหภูมิเจลนะครับหรือการเรื่องของความสะอาดนะครซึ่งผมเชื่อว่ามันก็ต้องตองขอบขอบพระคุณนะฮะในในตรงนนะรี้ที่ที่นะครับแต่ทุกทุกทุกวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่ผู้ประกอบการต้องการคือนะครับถ้าหลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่เปิดผ่อนคลายให้กับผู้ประกอบการเนี่ยภาครัฐจะช่วยเหลืออะไร นะครับเราอยากเห็นเป็นรูปธรรมนะครับจะช่วยเหลือพนักงานนักร้องอผู้ประกอบการเรื่องภาษีหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะครับคือถ้ายังจะต้องไม่ปลดล็อกเราอยากหฮะแค่ค่าเช่าก็ไม่พอแล้วฮะต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันลำบากไปทุกภาคส่วนต้องบอก